หัวหัวตีนหัวโอ้ oh, เรียบร้อยเบอร์สยาบุรี่เนาะเอาบทันเนาะเ,เป็นกระตของอ่าทางสวรรค์เขียนเอาเนาะสวรรค์เขียนหาหมุมซอกไปลูกเลยจังวันนี้เพลงี้ตีรเราไปมาแล้วจ้า สวัสดีน้าแม่พี่น้องเมื่อสักครู่สุขสุขคนก็ยินดีต้อนรับประชุมสองกีฬาไต้นะพี่น้องเนาะวันนี้ก็จกที่เลือกเวียกพี่น้องเอกาคือว่าเป็นมื่นที่สำคัญประจันเนาะคือว่าได้มาเป็นกรรมการให้พวกทีมงานนิดนึงเนาะเพราะว่าเพิ่นจะมีการแข่งขันเนียน้่เนาะมันีได้มาเป็นกรรมการในหัวข่อเนาะเลไปเบิองเนาะอันนี้ก็แม่นนักกีฬานอนที่จะไปแข่งขันกันเนาะซองตัวซองเนาะอันนี้ก็ไม่ได้คอะพูดนะตีลังกากำลังหนึ่ง เอาซ่วนเบิรงนี้ด้วยสันบอมคิวบอมคิวทีมงานกันมากลางนางเนาะมานี้กันมีจะมีการประทากระตอกันเนาะเบ้าสวรรค์กีดครับอ่าเบ้าส wow ัญญาบรีวะโอ้ยพอดึงดู้วเพี่ป่ะใจเย็นใจเย็น ขณดพันตีกับชีส่กันแล้วน <c oughs> เ,าเาวนาะเพาะเบบียงสวัค์ิเมื่อนี้เพราะว่าคนมาเรียนกีฬาร้ายเนาะพี่นนอะคนเท่าคนแก่เด็กน้อยบาวผู้แปด่ยืนล้กท่จัหา <c oughs> <c oughs> ยังไงพร้อมหรือเ่านี่สิพนันยังระวังซองทีมไปครับพ้อมเต็ม่วาดสิคุณฮะพร้อมบ่พร้อมเต็ม่วานนี่จะได้ครับเอ่อสิจัดการเบาเสียงเสียงบุรีอะไรบ่รีเต้ขุดปก่งจะได้กับโฉนดก็หลังเออคือคำถามเนาะต่อสองเลยเอข้างหน้าก็ต่อสองยีกคือแบบคือแบบไม่มีพยายามพยยเลยเนาะมา้ไหมเบาเสียงเนาะจังหวะนี้คุ่ณวอมลูกวอม บ่าวสักเนี่ยอนนี้ก็บนี้ก็แมนสวนเเนาะพี่น้องเนาะอ่าเบิ่งนี้ก็สัญญาบุรีเนาะอ่าจะเป็นกระตอของสัญญาบุรีเนาะ22เนาะสัญญาบุรีเสือกไปจังวนี้เสือกไปแล้วเอองามเนาะตกเส้น่เอาเลยง่ายๆเนาะ20สัญญาบุรีได้2เนาะสัญญาบุรีเสือกไปอีกจังนี้ เสิร์ฟได้บ่เสิร์ฟเข้าไปจังนี้บ่ครับจังบ่จนี้อึบยาบุรีใส่ยาบุรีสวัสดีครับโอ้บุญกระตอของอ่าสยาบุรีคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเป็นอ่า3 30 30เนาะยาบุรีเสิร์ฟข้าไปคือเก่าเสิร์ฟไปได้บ่จังนี้โอ้บ่ได้เนาะทางสวัสดเกเนาะเป็นอ่ากระต n อทางสัญญบุรีเนาะ40แล้วสัญญบุรี งามๆตกเสนมื <expelled> ้อ <jacket> น <ged> uh ี้ก็ได้เป็นเกรรมการให้เขาเนาะกาตัวกาอาสุฮูอาสเนาะสรบุรีนําแต้ไปต่อ0เนาะสบุรีจับต่อขึ้นมาจังวนี้เสิร์ฟเข้าไปโอ้บ่้ามเนาะต่ํทนาง เป็นกระตอของสวรรค์เขตเนาะพี่น้องเนาะสวรรค์เขตได้หนึ่งหนึ่งต่อฮาเนาะตองนี้เนาะสวรรค์เขตตอกตัวเมาเสิร์ฟเข้าไปสัญญาบุรีหัวหัวหัวโอ้ลอยออกไปเลยฮันนี่บอธันเนาะเป็นบ้านนะครับเป็นกระตอของสัญญาบุรีคือเก่าเนาะครต่อหนึ่งเสียครับเป็นผู้เสิร์ฟเนาะสัญญาบุรีของเฮาเสิร์ฟเขมาจังหวะนี้สวรรค์เขตโอุ้ยเออขอโทษหลายๆหักคะแนนบ่ สองตัวหกสะนเขตเสิร์ฟกระตอกไปจะวะงงามๆโอ้เป็นเตีมที่สวยงามเนาะของสะนเขตเนาะสามหกมีคนอยิงบปงานนี่เฮ้ยนี่คำทาเป็นสามต่อหกเนาะอย่างวันนี้เนาะเสิร์ฟคือเก้าเนาะพุนอ้วนเลยเสิร์ฟปัจจุบันนี้หัวเสียบุรีสซียาบุรีสะนเขตสะนเขตโอ้ออก เจ็ดต่อสามมีกระต่อของบ่าวสัญญาบุรีเนาะเจ็ดต่อสามคือว่าแต้มที่นำยางเนาะเสิร์ฟเข้าไปจังวันนี้เสิร์ฟเข้าไปเสิร์ฟเข้าโอ้ยออกเปดต่อสามเนาะอันนี้จะไหนทางสวันเขตเนาะนี่คือว่าเต็มรุ่นแหละห่อมือเนาะโอ้เต็มกินสยามบุรีเสิร์ฟไปก็จังวันนี้เสิร์ฟเข้าไป ตักมาโอ้เรียบร้อยเนาะเบาเซนยบรีเอาประทันเนาะค้าสารเกินไปทางสเวนน์เคธเสิร์ฟประตรูคือเก้าเนาะจังหวะนี้เสิร์ปยืนออกซนเนาะเสิร์ปมาจังหวะนีป้ปึ๊บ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 หัวเข้าเข้า,ขาหัวหัวเยียบยเข้าไปโอ้เรียบร้อยเออเรียบร้อยเนาะเพรว่าลูกคมกรีบเลย เซเว่นกินน้ำเต่างก็ไปแนแน,แนกับบนแนสี่สี่ต่อแปดสี่ปากกิ้งกองเวยสิเซเวก็ไปจังวันนี้เสิซเวก็ไปเสียงบุรีโอ้โบครับฮะฮะต่อแปดเนาะคือว่าเป็นคะแนนที่น้ำไรก,กันไปเนาะตั้งเอาตั้งเป็นบ้าหวยเซเวก็ไปเจ้าวันนี้เรียบร้อยเรียบร้อยปะหัวโอ้เอามาทันเนะานะเข้ามาหมดรออยู่อยู่ดีก็เก้า เกาแล้วเกาแล้วเกมาได้เกาซีบ่เออเกา5เกา0 0 05คะแนนคือว่ากินกันขาดร้อยครึ่งนึงเลยจะได้นันไว้บ่เปลี่ยนตัวบ่ ดือว่าถือบาดเจ็บเนาะเบาเซญาบุรีหัวโปรตีนแตกเซิร์ฟไวจังวะนี้ลูกลอยอากาศเข้าพยัญเฟเข้าหัวหัวตีนหัวโอ้เรียบร้อยเบาเซญาบุรีเนาะเอาบทันเนาะเป็นกระตอของทางสุนทรขีดเท่าเนาะสุนทรขีดหามุมเซิร์ฟไว้ลูกลอยจังหวะนี้ โอ้บบเอาเนาะเก่งใจดเก่งใจนมเนนหเจ็ดอะไรโอ้ยนับจะไหวะเศษหาหาหาเศ้อนดมันปวได้พูด07 07โคตรชนะไปพดเราลืมเลยใน07ไปอ้าวจังนี้หัวเดปัดปัดตูนปัดตูน เซอร์ไปอีกจังวันนี้เอาเลยเก่งได้เนาะเบาสัญญาบุรีเขาจังวันนี้เนาะนี่นำเป็นนำยกเก่านย์เก่าศูนย์เก่าศูนนำเลยแหละดีดีเลยเซอร์เขาไปอีกจังวันนี้หัวตีนหัวเอาตีนจมาอีกพอศูนต่อซัวมาเลยเซอร์เขาไปเบาสัญญาบุรีเขา ตีนเข้าไปไว้ไปสโรเกตหัวทังเข้าไปตรงนี้โอ้ตีนหัวไว้ไว้หัวหัวอ้าวหยาดกันเนาะเบาเซนญบลีเหาอหยาดประตูหนึ่งเดียวเนาะหนึ่งประตูสุดแล้วมันหนึ่งเนาะฝ่ายสรเกตน้ำคะแนนประกอบเนาะจังหวะนี้เสิร์ฟไปจังหวะนี้อุ๊ยจะปุ๊บน้ำทันเลาะโอ้เสซตไปเลยที่ว่าคะแนน ตาสมรเกิจได้ไปแล้วเนาะจังหวะนี้เนาะซูนตัวสองข้างบี่พันว <c oughs> ่านำก็ยังดุดเดือดสองซนะูนนะอัด์ตแม่บอลอัดแม่บอลจะยับลีเหร <c oughs> อก็ต่อค้างครับลง ขึ้นแล้วก็โตเลยจังวันนี้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วก็โตขางแล้วพี่น้อง,นะงแล้วลงละสองต่อศูนย์มาวะเขาเดินเขาเดิน สองศูนย์สองศูนย์เป็นคะแนนของอ่าบสวัสดเตนไปแล้วเนาะคะแนนเป็นกระตอของสวเขตนตอนนี้สวตเซกไปสัญญาบรีสีฮับได้เบอจังหวะนี้เนาะเรามาลุ้นกันเนาะสวตเซกจังหวะนี้แล้วหัวโอ้า 3เนาะเป็นอ่อคะแนน3ต่อ0เนาะจังวนี้สมเกตเสิร์ฟเข้าไปจัูวานนี้บ่าฟอสัญญาบุรีสมเกตเอ้ไปกระตอ้เฮาเลยอรั1ต่อ3อ่าบ่สรีแม่แล้วบ่สัญญาบุรีเสิร์ฟต่อเข้าไปจังวนี้เสิร์ฟลูกเลยเสิร์ฟโอ้เอาบ่วทานเนาะบ่สัญญาบุรีเฮา4 จังไดจังได้ังไดลูกเดียวนี่สะบัดนเกตเซิร์ฟต่อเข้าไปลูกจังวันนี้หัวเข้าโอ้น้ำน้ำน้ำสองสี่นอบาสนาบุรีมีความตั้งใจขนาดเสิร์ฟเข้าไปหัวโอ้สาม่คะแนนทูสีกันพี่น้องนะตัวมือตัวมือตัวมือสามสี่ สิร <c oughs> uh, <p ours hal> <M> ์ฟเข้าจังน <qu> the ี้หัวมาไหโอ้4เทาอีกคะแนนที่ซูซีเลือกเกินเนาะตอนนี้สเทาเนาะสัญญาบุรีเฮาก็นําขึ้นมาครึ่งคือเก่าเนาะได้4แล้วก็สวรรณเขตเฮาก็ได้4คือเก้าเนาะไปไปไป4หน่วย2ลูกไปเท่าดไปเท่าไดไป3มันยัง4มันต้องไป3เอานะตามเตกลงกันเองเนาะไป2บ่เาไป2 เซอเนาะเสือเข้าไปหัวตีนไซเรลโบ่โอวบ่ทานบ่ใส่บุรีห่อนเนงเดี๋ยวลูกเดียวของทางสวัสคิ์นาเกนเนาะสวัรดิ์นาเกนนะสกินได้เรลโบ่จังหวะนี้ดูจากการเซอร์ประตอของเราปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บเซอร์เข้าไปลูกเลยหัวเซนบุรีเซนบุรีทั้งเข้าไปเรียบร้อยกินอย่างสวยงามเนาะเกมนี้เนาะ กินยางสวยงามเออบ้่ง่ายกับซอมปวดเล้นี่เนาะตอนนี้เคาก็มีกรรมการเข้มาผู้นึงเนาะซองบมาครับอลเสียมาเตส่นี่พี่รุงเพิ่นกัเพิ่นมาเบ่งเนาะ เมาเสียขางสนามเนาะมุณยังดอกคุณยังจี๊เจ้ามจีดต่อสามคือเป็นล่วงคนมาเซียเนาะมเขาทีมบาสัญญาบรีเนาะปดสามเสาม ตะเน้นุงคนกาไปบูนแล้วนะคนพึ่นไิซีมาอลไพี่น้องไปเบิ่งกีฬาสนะครับเสร็จเสร็บเซร็จ Nè Xuân tỏa sạm Dẹp luôn Ngọt chắc chắc